สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับคือเนื่องจากว่าเคยมีคลิปหนึ่งที่พูดถึงความดราม่าของท่านท่านหนึ่งใช่ไหมครับที่ตกงานตอนอายุ50ตอนปลายปี67นะครับก็มีท่านหนึ่งครับที่จะเอามาเล่าเหมือนกันคือเนื่องจากว่ามีสมาชิกเข้ามาบอกว่าอารมณ์มันได้อาจารย์อยากให้อาจารย์เอาเรื่องของนักบัญชีแบบชีวิตนักบัญชีอ่ะที่แบบว่าจะต้องต่อสู้กับอุปสรรคมาเล่าให้ฟังอีกผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ครับมีท่านนี้ครับผมก็ได้รู้จักกับเขานะครับเมื่อ ประมาณปีนี้นะปีนี้ได้รู้จักเขาคุณเชื่อไหมครับชีวิตของเขาเนี่ยก็ดราม่าอีกนะคลิปนี้เป็นคลิปดราม่านะครับ คนนี้นะครับจบบัญชีมานะครับไม่ได้ทำงานบัญชีมาเลยหลังจากที่เรียนจบอาจจะเคยทำงานบัญชีนิดๆหน่อยๆมาแต่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เป็นสาระแต่สุดท้ายคือไปทำงานเป็นเซลล์ครับเขาก็บอกว่าการเป็นเซลล์ของเขาเนี่ยมันทำให้เขามีเงินเยอะก็เดือนหนึ่งหลายแสนบาทนะเขาว่านะ
ค่ะ
ก็ทำให้ อาชีพนั้นก็เลยเป็นอาชีพที่เขาแบบว่ายอมทิ้งความรู้บัญชีอะ มาทำงานเป็นเซลล์ซึ่งเป็นใครผมก็เชื่อว่าถ้าได้เงินเยอะขนาดนั้นก็พร้อมที่จะเปลี่ยนจากจบบัญชีมาแล้วไปเป็นเซลล์เพราะว่าได้เงินเยอะ
ยอมทิ้งเหมือนกันค่ะอาจารย์ <laughs>
ยอมทิ้งนะแล้วก็คนที่จบบัญชีมาแล้วไปเป็นเซลล์ได้เนี่ยมันก็ต้องไม่ธรรมดาเพราะว่าอะไรคุณเรียนบัญชีมาหลายปีแต่คุณมีความสามารถในการเป็นเซลล์ไงเพราะถ้าเกิดเป็นเซลล์แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จหรือมันไม่รวยก็ต้องลาออกจากการเป็นเซลล์ถูกป่ะแปลว่าคนนี้เนี่ยไม่ได้เรียนมาทางด้านเซลล์แต่ทำงานเซลล์แล้วประสบความสำเร็จถึงสามารถทำงาน อาชีพนี้ได้หลายๆปีเป็นหลายสิบปีอ่ะ ก็คือเขาก็คิดว่าอาชีพนี้ก็น่าจะเป็นอาชีพของเขาเลยแหละแม้จะจบบัญชีก็ตามแต่สุดท้ายครับโลกมันเปลี่ยนมันโดน disrupt ด้วยสื่อโฆษณาหรือการขายโฆษณาที่เปลี่ยนแปลงไปบริษัทใหญ่ๆก็อาจจะมีการติดต่อขายโฆษณาน้อยลงในขณะที่เดี๋ยวนี้ใครก็มีช่อง ต่างๆอ่ะที่ช่องทำรายการนะการขายโฆษณาในโมเดลเก่ามันอาจจะแบบว่าถูกการเปลี่ยนแปลงของโลกนะเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีอาชีพเซลล์ในลักษณะแบบนี้เหมือนแต่ก่อนแล้วหรือความต้องการมันมีน้อยลงอ่ะเขาก็เลยจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่จะต้อง lay out พนักงานบริษัทแห่งนี้นะก็ต้อง lay out พนักงานและท่านนี้นักบัญชีท่านนี้เนี่ยด้วยวัย 42 ปีเนี่ยก็ต้องออกจากงานที่เขาเคยทำมาเป็น 10 ปี ด้วยรายได้เดือนละหลักแสนเนี่ยนะครับต้องออกในวัย 42 ซึ่งแบบว่า ตรงนี้นะเป็นจุดที่ดราม่ามากเลยว่าอะไรก็ตามแหละที่เราทำงานมาแล้วเราจะต้องออกจากที่เดิมเนี่ยมันเศร้ามันหดหู่มันเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างของชีวิตมันหายไปอะนะ คือช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราเคยมีอยู่แล้วมันไม่มีอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงกับชีวิตอยู่แล้วแถมรายได้ก็หายไปและอาชีพที่เคยทำก็จะไม่ได้ทำอาชีพนี้อีกแล้วอ่ะเพราะอาชีพนี้มันกลายว่ามันจะหายไปอ่ะ คุณรู้ไหมฮะว่าเขาทำยังไงครับ เขาก็ต้องตัดสินใจที่จะกลับมาคืนสู่การเป็นนักบัญชีอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาคงไม่เคยคิดหรอกว่าเขาจะต้องกลับมาเป็นนักบัญชีเพราะว่าเขาทิ้งบัญชีมาตั้งแต่เขาเรียนจบอ่ะแต่เขาต้องกลับมาเป็นนักบัญชีครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านนี้นะคะก็มารื้อฟื้นความรู้ทางด้านบัญชีใหม่เพราะคิดว่าตอนนี้ก็อายุก็มากแล้วการที่จะไปสมัครงานเป็นพนักงานบัญชีก็ ด้วยเงินเดือนค่าจ้างมันคงต้องต่ำหรือจะไปแข่งกับน้องๆที่เป็นแบบอายุ20กว่า30กว่าอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ไหว
อืม
นะคะเลยอยากจะ มาหาความรู้แล้วก็รับทำบัญชีอิสระไปเลย
เขาก็มาเรียนกับเราหลายๆคอร์สนะครับก็หลายคอร์สเลยแหละแล้วได้ความรู้ไปแล้วก็ได้มีการทำงานร่วมกันด้วย และจากประสบการณ์ที่อาจารย์เชียบทำงานร่วมกับเขาก็คิดว่าเขาน่าจะทำงานในสายบัญชีได้แม้ว่าเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับมันมาเลยหลังจากเรียนจบก็ตามนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์คือมีอาจจะมียุ่งเกี่ยวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดแบบมาเป็นคนลงบัญชีด้วยตัวเองอะนะคะแต่ท่านนี้เป็นคนหัวดีค่ะอาจารย์ <chuckles>
อืม อืม เป็นคนหัวดี
ใช่ค่ะก็คือสอนหรือ guideline นิดหน่อยนะคะเขาก็สามารถที่จะต่อยอดได้เลยแล้วประกอบกับเขาเป็นคนทำอะไรก็เร็วด้วยค่ะ
อ๋อทำเร็วมี
ทำเร็ว
พฤติกรรมเหมือนพวกเซลล์อะทำงานเร็วใช่ไหมคิดเร็วประสานงานดี
<chuckles> ค่ะ ใช่ประสานงานดีคล่องแคล่วว่องไวนะคะพอได้มีโอกาสทำงานร่วมกันเนี่ยนะคะก็ไม่กี่เดือนนะคะก็สามารถที่จะ
อืม อืม
เข้าใจ loop ทั้งหมดของบัญชีในธุรกิจ SME ได้แล้วนะคะ
นั่นเป็นเพราะว่าเขาได้มาเรียน จากความรู้ที่อาจารย์เจี๊ยบสอนเขาหรือว่าเขาได้ไปทำงานจริงร่วมกับอาจารย์เจี๊ยบ
ไปทำงานจริงร่วมกันค่ะอาจารย์
อืม
ไปทำงานจริงด้วยแล้วก็ประกอบกับเขาอะเตรียมตัวก่อนที่จะมาทำงานจริงก็คือมีการอบรมก่อนค่ะอาจารย์
อ๋อ
พอเขาอบรมในเรื่องอย่างเช่นการยื่นภาษี
อืม
การบันทึกบัญชีด้วยโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปเนี่ยนะคะหรือการจัดเก็บเอกสารการปิดบัญชีเขาอบรมด้วย
อืม อืม
คอร์สของทาง Yellow เองเนี่ยแหละค่ะที่เป็นภาคปฏิบัติมาก่อนพอมาเจอหน้างานจริงเขาเลยต่อยอดได้เร็วแล้วก็มีความรู้เร็วขึ้นที่จะสามารถที่จะรับงานได้ค่ะ
อืมอืม คือได้เรียนแล้วก็ได้ไปฝึกด้วย
ได้ทำจริงใช่ค่ะ
เออได้ทำจริงใช่ไหมเออบางคนได้มาเรียนแต่ว่าไม่ได้ทำจริงก็อาจจะลืมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ท่านนี้นี่ได้มาเรียนเสร็จแล้วก็ทำเลยอ่ะแล้วก็มีจังหวะที่ดีที่ได้ทำงานร่วมกันนะฮะอาจารย์เจี๊ยบก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไปต่อได้ในฐานะเจ้าของสำนักงานบัญชีหรือทำงานเอาท์ซอร์สงานบัญชี
ใช่ใช่ค่ะในช่วงที่ในระหว่างที่ทำงานด้วยกันอยู่เนี่ยก็ลองให้รับงานเอง
อืม
นะคะพอลองรับงานเองก็เริ่มทำเองแล้วก็ได้รับคำแนะนำกับทางอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยแหละค่ะชี้ทางว่าจะต้องทำยังไง quote ราคายังไงแล้วไปอะไรต่อเงี้ยค่ะจนตอนนี้เขาก็มีความมั่นใจในการรับงานมากขึ้น
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืมมีประสบการณ์ในการทำงานนะก็จะมีความกล้ามากขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนเลยที่เป็นนักบัญชีเนี่ยก็ไม่อยากจะเจอภาวะแบบนี้เหมือนเขาอะใช่ไหมต้องออกงานตอนอายุ40นะแล้วไม่มีใครอยากเจอหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเจอแล้วเราก็ต้องอยู่มันให้ได้
นะคะค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้ยั่งยืนจีรังอะนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีความพร้อมแล้วค่ะว่าสักวันหนึ่งหากเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเราเราจะเตรียมรับมืออย่างไร
อืม เออ
เราจะมีอาชีพที่จะรองรับในช่วงที่อาชีพหลักเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้แล้วนะคะ
ใช่อย่างเช่นผมเองนะอยู่มาจนถึงอายุ50แล้วชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงนะบางทีไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำมันไปตลอดชีวิตมันกลับไม่ได้ทำไปตลอดชีวิตเราอาจจะต้องเปลี่ยนแนวทางความคิดเพราะว่าโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไวใช่ไหมดังนั้นตัวเราเองเราจะไปยึดติดว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วจะต้องได้ผลลัพธ์มาเหมือนเดิมจากกระบวนการเดิมมันไม่ได้แล้วแม้เราจะทำกระบวนการเดิมแต่ผลลัพธ์มันไม่เหมือนเดิมเพราะโลกข้างนอกมันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นนักบัญชีนะครับก็จะต้องเตรียมพร้อมอยู่ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดสภาวะวิกฤตแบบใดก็ตามนะครับและผมเชื่อว่าท่านนี้เนี่ยที่เพิ่งจะต้องออกจากงานมาเมื่อปี67นี้เนี่ยก็เป็นช่วงของ
ใช่ค่ะ
คำว่าดวงตกอ่ะ พอดวงตกแล้วเนี่ยนะมัน ไม่มีใครอยากอยู่ในช่วงดวงตกหรอกแต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะต้องเคยเจอภาวะดวงตกกันมาทุกคนเพราะชีวิตมันมีขึ้นมีลงอ่ะ
ค่ะ อืม
จักรราศีมันยังมี12จักรราศีเลยใช่ไหมทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงดังนั้นเราก็อย่าไปคิดว่าเราจะอยู่อย่างดีแบบนี้อย่างมั่นคงแบบนี้ตลอดไปบางทีมันก็ต้องมีลงบ้างนะผมก็เชื่อว่าชีวิตของเรามันมีขึ้นมีลงดังนั้นเวลาใครล้มเราก็อย่าไปเหยียบเขาเพราะวันหนึ่งของคนที่ล้มเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเดินขึ้นมาเหมือนเดิมอีกทุกคนไม่มีทางล้มนาน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมและทุกคนก็ไม่มีทางที่จะประสำเร็จยาวนานเหมือนกันนะครับดังนั้นก็ในช่วงเวลาที่เพื่อนของเราหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาล้มเนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจเขาเหมือนกับที่ผมกับอาจารย์เจี๊ยบแหละก็ให้กำลังใจกับอีกหลายๆคนเลยที่มาเจอเราส่วนใหญ่มาเจอเราตอนที่ห้อยสายน้ำเกลือแล้ว
<chuckles> <chuckles>
<laughs> แต่ตอนที่เราห้อยสายน้ำเกลือนะเราก็ ไม่ได้เราผมกับอาจารย์เจี๊ยบนี่ดูแลตัวเองนะตอนห้อยสายน้ำเกลือนะก็ไม่กล้าไปขอความช่วยเหลือใครแล้วเราก็คิดว่าเราก็คงจะต้องยืนหยัดและอยู่ให้ได้คือบางครั้งก็
ดูแลตัวเอง <chuckles>
แย่ก็ต้องเอาตัวเองให้รอดให้อยู่ให้ได้เพราะวันหนึ่งเราก็จะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่ท่านนี้ก็เหมือนกันผมก็เชื่อว่าแม้วันนี้จะดวงตกก็ตามเพราะต้องออกจากงานนะที่ตัวเองรักที่ตัวเองคุ้นเคยแต่วันหนึ่งชีวิตของเขาก็จะกลับมารุ่งโรจน์เหมือนที่เขาเคยเป็นเหมือนเดิมแต่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วคุณล่ะเคยคิดไหมในการที่จะวางแผนชีวิตของคุณว่าถ้าวันหนึ่งที่คุณดวงตกคุณจะใช้ชีวิตอย่างไร
ค่ะ